อ้าวหมู เฮ้ยแต่งตัวเลียนแบบผมเนี่ย
เกงสีเดียวด้วย
เออ
ไม่ได้เลียนแบบ <laughs> เอาละคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กับที่หลักสี่นะฮะเมื่อสักครู่นี้
เมื่อเช้าก็มีงานวิ่ง ที่สวน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวยมากเลยนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไลฟ์สด เพราะ แพ็กเกจเน็ตหมด ลืม ไอ้เราก็วิ่ง ไอ้หวังมันก็พยายามต่อให้ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้เน็ตมีปัญหาเน็ตมีปัญหา เราก็ไปโทษบริษัทเขาเฮ้ยทำไมมีปัญหาปรากฏว่าลืมจ่ายเงิน
ว่าลืมจ่ายเงิน
คือเมื่อเช้าก็ได้วิ่งออกกำลังกายไปแล้วนะไม่ได้ออกกำลังกายเพิ่มอะไรนะ ใครพาเดินเนี่ย
เดินอ้อมนิดนึงฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็หมาเดินเลย
เจิมฮะเจิม ในว่าการไปการประปามาทำท่อนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เทปูนเรียบร้อยพร้อมกับน้องสุนัข ฝากรอยเท้าและรอยยิ้มไว้บนปูนเรียบร้อย
รอยยิ้มด้วยเหรอ นี่ประปา จอมขุดอ้าว เอ๊ะขุดชั่วคราวอยู่ หลายคนก็ไม่รู้น้องอะไรเงี้ย ก็ดีคุยง่ายๆนะ เพราะการประสานงานระหว่างหน่วยงานสำคัญมากเลยเพราะกทมมันมีหลากหลายอ่ะ อันเดี๋ยวเราก็รอรัฐบาลใหม่มาก็ได้ประสานงานกันให้เข้มข้นต่อไป
ก็ยังรออยู่นะคุณผู้ชมฮะ
รอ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 
เมื่อวานก็หลักสี่วันนี้ก็หลักสี่นะ
ได้เจอตัวจริงๆด้วยวันนี้
ตัวจริงๆ
ตัวจริงๆก็ขอบพระคุณมากสำหรับสนามเด็กเล่นนะคะผู้ว่า
เป็นๆอยู่ อ๋อดีไหม
ดีค่ะแต่ขอ
ยังเล่นอีกเหรอยังเล่นอีกเหรอ
ยังเล่นอยู่ค่ะแล้วโอ้ยมีลูกมีหลานค่ะแล้วก็
อ๋อให้ลูกเล่นไม่ว่าเล่นเอง ใครเรียกผม
พี่กี้ครับ คุณแม่มาถ่ายรูปฮะคุณผู้ชมฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณเขตหลักสี่นะฮะ ก็กับหมู่บ้าน เจริญทรัพย์นะฮะ
อยู่มานานแล้วเนี่ยว่าบ้านน่ารักดีนะ โอ้ย สบายดีไหม สบายดีนะ เรียบร้อยดีไหมอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับป้าค่ะ
มาสองคน น้ำท่วมไหมตรงนี้
ก็แต่ก่อนเคยท่วมค่ะ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับเรียบร้อยดีนะท่านสกเคยเจอไหมเนี่ยเคยเจอครับนี่ท่านสกเรา โอเคมีอะไรให้รับใช้สั่งสกมาเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ น่ารักจังไป อันนี้ก็โอเคดีนะ ใช่หมู่บ้านเก่าใช่ไหม